สวัสดีครับ สวัสดีนะ สายนักล่าทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับนิรันดร์แบ็กฟ็อกนะครับ วันนี้ เน่งจะมารีวิวนะครับ เป็นหน้าไม้ยิงปลาตัวนี้เลยนะครับ สวยไหม เนี่ยตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่นะครับ เป็นงานมือสอดไม้ประดู่รุ่น B6 นะครับ ตัวนี้นะ ตรงนี้พันท้ายเป็นงานไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่แท้นะฮะนี่ แบบนี้นะครับ เป็นงาน B6 นะครับ ตัวนี้มีไกกล่องสแตนเลสนะครับ ไกกล่องสแตนเลสมี safe นะครับ รางเป็น MK นะครับ MK 120 นะครับ เป็นรางหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ นี่ เป็นรางหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้เป็นปีกค้างคาวสแตนเลส แบบพับไม่ได้นะครับ ความยาวอยู่ที่ 45 เซนเนาะ แล้วก็ตัวนี้ เป็น roller มีลูกปืนนะครับ ตัวนี้ หมุนได้ครับ ชุดนี้จะอยู่ที่ราคา 2,499 บาทนะครับ แล้วก็ในหนึ่งชุด และ1ชุดจะได้ท่อพันพร้อมสาย PE 1 ม้วนนะครับ ยางยิงขนาด 6x11 1 เส้นนะครับนี่ 6x11 1 เส้นนะครับ แล้วก็จะได้เป็นลูกดอก 2 เงี้ยงไกกล่องความยาว 35 นะครับ นี่นะ นี่ แบบนี้นะครับ ได้ไปอย่างละ1ชิ้นนะครับ ของแถมนะ 2,499 บาทจะส่งฟรี MSC เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ ปลากันไหม หรือว่าเราจะ ปลาจะมีให้เรายิงไหม เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ นี่นะครับผลงานของ B6 ยิงทั้งวันได้ตัวเดียว ตัวใหญ่ๆไม่โดนนะฮะ โดนตัวเล็กคิดเอา ฝากผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ